ทำไมเราถึงควรรีบซื้อซิมเทพ dtac 30 Megabit per second เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะผม อย่างแรกนะผมใครหลายคนอาจจะไม่รู้จักซิมเทพนะผมซิมเทพมันก็ส่วนมากก็จะเป็นซิมรายปีนะผม ที่มีโปรโมชั่นมาคุ้มมากๆเลย จ่ายเงินทีเดียวใช้งานได้ 1 ปีนั่นเองครับ ก็คือจะใช้เน็ตได้เยอะนั่นเองครับผมจุดเด่นอยู่ที่ตรงนี้ สำหรับไอ้เจ้าซิมเทพ dtac 30 เมกนะผม หน้าตาตอนเพื่อนซื้อมามันจะใส่ซองมาแบบนี้เลยนะผมแต่ซองใหญ่กว่านะนี่ผมปิดส่วนเบอร์ไว้นะก็ใส่ซองมาแบบนี้เลย ใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะ เพราะว่าผมใช้มาหลายครั้งแล้ว แล้วถามว่าทำไมผมถึงต้องมาย้ำที่ไอ้เจ้าเน็ต 30 เมกด้วย ก็เพราะว่าไอ้เจ้าซิมเทพ dtac 30 Megabit per second นะผม ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของซิมเทพเลยนะผม ไม่มีซิมไหนครับผมให้ความเร็วเยอะเท่านี้แล้วนะครับผมในราคาเท่านี้นั่นเองครับผม แล้วทำไมถึงต้องรีบด้วยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันต่อเลยนะผมซิมเทพตัวนี้มันดียังไงนะผม อย่างแรกนะผมมันได้เน็ตที่แรงนะผมแล้วที่สำคัญครับมันไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณการใช้ด้วยนะผมถ้าเพื่อนๆเอาไปดูหนังออนไลน์เล่นเกมดู TikTok ใช้งานอะไรก็ตามครับเพียงพอต่อความต้องการโดยทั่วไปแน่นอนนะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นความเร็วที่ผมเคยทดสอบไว้นะผมปิ้ว นะผมความเร็วเท่านี้ผมเอาไปทำอะไรโดยทั่วไปใช้งานได้หมดเลยนะครับผมไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะผมซึ่งความเร็วตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่การใช้งานด้วยนะผมว่าเพื่อนๆใช้งานอยู่ตรงไหน ถ้าเพื่อนๆใช้งานอยู่ในขอบเขตของมันนะผมได้ความเร็วเน็ตที่ใกล้ๆ 30 เมกะบิต per second อย่างแน่นอนนะผม อย่างที่ 2 ครับไอ้เจ้าซิมเทพ dtac ตัวนี้ครับ ราคาไม่แพงครับผม ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,800-1,900 บาทต่อปีนะผมซื้อครั้งเดียวใช้ได้ 1 ปีเลย หรือว่าคิดประมาณเพียงแค่ 150 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับผม และที่สำคัญครับถ้าเพื่อนๆซื้อผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ไม่ว่าจะ Shopee หรือว่า Lazada เพื่อนๆสามารถใช้ส่วนลดได้ถูกไหมก็ทำให้ราคามันถูกเข้าไปอีกนะครับผม อย่างต่อมาครับก็คือมันโทรฟรีทุกเครือข่ายครับโทรฟรีทุกเครือข่าย แต่ว่าเงื่อนไขนะครับผมถ้าโทรฟรีในเครือข่ายต้องโทรครั้งละ 15 นาทีนะผมไม่จำกัดจำนวนครั้งนั่นเองครับผม ส่วนว่าถ้าเพื่อนๆต้องการจะไปโทรฟรีนอกเครือข่ายได้ 60 นาทีต่อเดือนนั่นเองนะครับผม นอกจากนี้นะผมเจ้าซิมเทพตัวนี้สามารถแชร์ Wi-Fi ได้นั่นเองครับผมก็คือสามารถแชร์ Wi-Fi ถ้าเพื่อนใส่กับมือถือ ก็สามารถแชร์ Wi-Fi ผ่าน Mobile Hotspot ได้นั่นเอง หรือว่าเพื่อนๆจะสามารถเอาไอ้เจ้าซิมเทพตัว dtac ตัวนี้ครับเอาไปใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมนั่นเองครับผมก็สามารถใช้แทนเน็ตบ้านได้เลยนะผมซึ่งไอ้เจ้าตรงนี้ผมก็ใช้อยู่นั่นเองครับผมซึ่งผมเอาไอ้เจ้าซิมเทพ dtac ตัวนี้ครับไปใส่กับไอ้เราเตอร์ใส่ซิมก็ให้ที่บ้านญาติผู้ใหญ่ครับผม ก็เขาก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้แทนเน็ตบ้านได้เลยครับเสียแค่เดือนละประมาณ150 บาท ใช้งานทั่วๆไปของผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเขาไม่ใช้เยอะอยู่แล้ว เจ้าตรงนี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับผม อย่างต่อมาครับถามว่าทำไมเพื่อนๆถึงต้องรีบซื้อไอ้เจ้าซิมเทพ dtac 30 เมกตัวนี้นั่นเองครับถามว่าทำไมต้องรีบซื้อก็ซิมเทพมันมีมานานแล้วทำไมต้องรีบซื้อ ก็เพราะว่าตอนนี้ครับทาง Dtac กับ True ครับถ้าเพื่อนๆตามข่าวครับผมทั้ง 2 บริษัทอันนี้ครับรวมเป็นบริษัทเดียวกันแล้วนั่นเองนะครับผม เมื่อรวมเป็นบริษัทเดียวกันแล้วนะครับผมก็ทำให้เจ้าโปรของซิมเทพตัวนี้ครับผมไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีต่อหรือไม่นะผมไม่รู้นะครับใช้คำว่าไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆซื้อตอนนี้มันยังมีขายอยู่เมื่อมันมีขายอยู่มันก็ยังสามารถใช้งานต่อไปได้แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ซื้อไม่รู้สิยังไม่ใช้ ก็ทำให้ไม่สามารถ ตอบได้ว่านะผมว่าในอนาคตมันจะยังมีขายอยู่หรือไม่นั่นเองครับแต่ว่าถ้าเพื่อนซื้อตอนนี้มีขายและยังใช้งานได้อยู่นั่นเองนะครับผม แล้วอย่างต่อมาถ้าใครรู้สึกผมพูดแล้วมันน่าสนใจว่าเน็ต30 เมกเน็ตโคตรแรงเลยอะแล้วจะสามารถไอ้เจ้าซื้อซิมเทพ dtac ได้ที่ไหนนั่นเองครับผม อย่างแรกที่ผมแนะนำคือซื้อผ่านช่องทางออนไลน์นั่นเองครับหลักๆก็จะขายผ่านช่องทางออนไลน์นั่นเองครับซึ่งโดยส่วนตัวผมแนะนำให้ซื้อผ่านแพลตฟอร์ม Lazada นะครับผมถามว่าทำไมต้องซื้อผ่านแพลตฟอร์ม Lazada นะผมเพราะว่ามันได้ส่วนลดเยอะกว่านะผมถ้าทำตามที่ผมแนะนำเดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ใต้คลิปอยู่คลิปหนึ่งนะครับผมว่าวิธีการซื้อซิมเทพ dtac ครับผ่าน Lazada ยังไงให้ได้ส่วนลดเยอะๆครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดไปใต้ลิงก์ของที่ใต้คลิปนี้นะผมจะทิ้งร้านนะครับผมทิ้งร้านที่มันได้ส่วนลดดีๆแล้ววิธีซื้อยังไงไว้ด้วยนะครับผม หรือว่าถ้าใครไม่สมัคร Lazada ก็ซื้อผ่าน Shopee ได้เช่นกันนะผมก็ยังได้ส่วนลดเยอะอยู่ครับผมแต่ว่าใน เทคนิคส่วนตัวของผมอะผมซื้อผ่าน Lazada ผมได้ส่วนลดเยอะกว่านั่นเองครับผมดังนั้นครับผมถ้าใครสนใจจะซื้อก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมเลือกร้านมาให้แล้วนะผมเอาร้านที่ได้ราคาดีๆส่วนลดเยอะๆนะผมและที่สำคัญครับจะมีลูกเล่นอีกนะครับผมส่วนว่าลูกเล่นยังไงเดี๋ยวค่อยดูอีกคลิปนึงนะ โอเคก็สามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับผม เอาละครับผมอันนี้ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับทำไมเพื่อนๆถึงควรเลือกซื้อไอ้เจ้าซิมเทพ dtac 30 Megabit per second ตัวนี้นั่นเองครับผมเพราะว่ามันได้เน็ตแรงมากๆราคาก็โคตรถูกครับแค่ประมาณ150 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับเพื่อนๆไปซื้อเน็ตรายเดือนตัวอื่นๆอ่ะเพื่อนๆลองคิดโปรดูครับผมว่ามันราคาเท่าไหร่ที่สำคัญครับมันยืนยันตัวตนผ่านออนไลน์ได้อีกนะครับผมโอ้โหง่ายสุดๆเลยนะผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง MonoManz ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องบอกว่าสวัสดีครับ